ตลาดสดเคลื่อนที่ ขายผัก ขายทุกอย่างครับ นำบ้านเฮาครับ ยามเช้าบ่ต้องเข้าตลาดกันง่ายๆมีรถมาหาเร่ขายถึงหม้อง นั่นเห็นบ่ครับหอมสดพะนะใส่ลาบใส่ก้อยใส่ต้มก็ได้พะนะ วิธีแบบบ้านๆครับ อยู่กับบ้านก็บ่ต้องเข้าตลาดยากมีแนวอยู่แนวกินมาฮอดหม้อง
หอมสดหอมต้นกับคนละเศร้ามาแล้วนะครับเป็น3 คน 50มา
คนละซาวพะนะครับมัดบักใหญ่
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับเป็นสุดจิตสุดใจ จะได้หอมสดก็เราตัวเบานะครับหอมสดมาแล้วนะครับ หอมสดหอมต้นหอมคนในใจมาแล้วนะครับหอมสดหอมต้นกับคนละเศร้ามาแล้วนะครับ3 คน 50มาแล้วนะครับ รถไปบ่หอดจอดมาถึงเราตัวเบานะครับแล้วหอมมาแล้วนะครับแล้วหอมสดมาแล้วนะครับ สดจิตสดใจได้หอมสดก็เราตัวเบานะครับแล้วหอมสดหอมต้นหอมคนในใจมาแล้วนะครับ
ถ่ายเมฆดำเห็นไหมฝนจะตกนะ
สายฟ้าด้วยนะ
ใช่นั่นแหละมันฝนกำลังจะตก มืดครึ้มมาแล้วฝนกำลังจะมาไม่รู้จะตกหรือไม่ตก ตอนนี้ฟ้าโปร่งฟ้าใส ตอนนี้ 16 นาฬิกากว่าก็ มืดฟ้ามืดฝนมาเสียงฟ้าคำราม รอลุ้นว่ามันจะตกไหม พ่อค้าก็เอาสินค้ามาขับรถเร่ขายตามหมู่บ้าน ตลาดสดเคลื่อนที่ ไม่ต้องเข้าตลาดเข้าในเมืองไปหาซื้อของให้กินทุกอย่างครับ มีตลาดสดเคลื่อนที่มาให้ซื้อกินถึงหน้าบ้านเลย